สวัสดีครับนะครับก็วันนี้ก็มาพบกับพี่ตูนอีกครั้งหนึ่งนะครับวันนี้ก็ เสียงดังว่ะ อ่ะนะครับก็วันนี้จะมาสอนวิธีการแก้ปัญหานะครับ login fail uh warning user or password นะครับ อ่านถูกไม่รู้นะ <laughs> พอดีไม่เก่งอังกฤษนะครับก็นี่ครับประมาณนี้ นะครับ ทำไมถึงเป็นอย่างนี้นะครับ บอกได้เลยนะครับคือ เอ พี ไอ ไม่เชื่อมต่อ กับ เอส คิว แอล นะครับหรือมีปัญหาอะไรกับเกี่ยวกับ เอ พี ไอ ชัวร์นะครับ ทีนี้ นะครับวิธีการแก้ไขอย่างไรนะครับ อันนี้ผมบอกแค่ไกด์นะครับไม่ได้บอกวิธีแก้นะครับให้ไปเช็ค นะครับ เอ พี ไอ นะครับให้มันตรงกันนะครับ เช็คยังไงนะครับเข้าไปที่ วอ ซี นะครับไปที่เซิร์ฟเวอร์ของเรานะครับ กลับไปที่เดิม นะครับไปที่ ไดรฟ์ C นะครับ ไปที่ Source นะครับ Eclipse Studio วอ ซี นะฮะ อันนี้ให้ทำการค้นหานะครับ ทับ เอ พี ไอ นะครับทับ เอ พี ไอ ต้องมีทับด้วยนะครับ ทับ เอ พี ไอ นะครับ มันก็จะ กำหนดอะไรมาเยอะแยะมากมายนะครับ ทีนี้เราให้ดูนะครับ ที่ วอ ซี นะครับที่ วอ ซี นะครับทับ เอ พี ไอ นะครับเราก็ทำการเปิดให้หมดเลย นะครับดับเบิลคลิกไล่ตามนี้นะครับ ก็จะพบไฟล์อยู่ประมาณ นะฮะ สามไฟล์นะครับที่เราจะต้องดูนะครับ หรือว่าเราจะไล่เป็นจุดๆก็ได้นะครับเนี่ยดับเบิลคลิกที่จุดที่หนึ่งนะครับ ส่วนตรงนี้ไม่ต้องไปแก้นะครับจุดที่สองตรงนี้ไม่ต้องไปแก้อะไร จุดที่สามนะครับนี่แหละจุดที่สามตรงนี้ นะครับ หมายถึงอะไรนะครับ คือใน โฟลอ่าตรงนี้ วอ ซี นะครับแล้วก็ เอ พี ไอ หมายถึงว่า ตรงนี้คือโฟลเดอร์ วอ ซี แล้วก็ตามด้วยโฟลเดอร์ เอ พี ไอ แล้วก็ตามด้วยข้อมูลของ เอ พี ไอ ต่างๆนานานะครับ คือคุณเช็คอ่ะคุณดูตามนี้นะครับว่า เราได้ทำตามนี้หรือเปล่านะครับใน ไดรฟ์ C ของคุณเนี่ย inetpub นะครับ www root เนี่ย ของคุณได้สร้างโฟลเดอร์ นะครับ สร้างโฟลเดอร์ ดับเบิลยู ซี ไหมเอ้ย วอ ซี ไหม แล้วก็มีโฟลเดอร์ เอ พี ไอ อยู่ในโฟลเดอร์ของ วอ ซี ไหม นะครับ ผมเช็ค wroot นะครับ แล้วก็ตามด้วย วอ ซี นะครับ คือไอ้ข้างหน้าเนี้ยมันคือหมายถึงว่า wroot นะครับ ส่วนต่อมาก็คือจะเป็นโฟลเดอร์นะครับ แต่ทีนี้ก็เช็คบอกให้เช็คให้ดูให้ เช็คดูนะครับว่า เรามีโฟลเดอร์ วอ ซี ไหม แล้วต่อมาเรามีโฟลเดอร์ เอ พี ไอ ไหม แล้วต่อมาเรามีข้อมูล เอ พี ไอ ไหม นะครับ เรามีข้อมูล เอ พี ไอ ไหม ถ้าเกิดมี นะครับ ก็อาจจะเกิดจาก เอ พี ไอ นะครับตั้งค่าไม่ถูกต้องนะครับต่างๆนานานะครับวิธีการตั้งค่า เอ พี ไอ ก็สอนไปหมดแล้วนะครับไปหาดูเอาเองนะครับอันนี้จะมาบอก ถ้าเกิดมันขึ้นอย่างเมื่อกี้แสดงว่าตรงนี้มันไม่ตรงกันนะครับ เอ พี ไอ อะไรต่างๆเนี่ยมันไม่ตรงกันนะครับไม่ตรงกับเซิร์ฟ บางที อยู่ในโฟลเดอร์นี้ นะครับ จริงๆมันตั้งค่าในโฟลเดอร์นี้แต่เราไปวางผิดโฟลเดอร์ เราไปวางข้างนอก เนี่ยเรามาวางที่ wroot เนี่ยอย่างพวกเนี้ยเรามาวางที่ wroot มันก็ไม่ได้ นะครับมันจะต้องวางอยู่ในที่ โฟลเดอร์ วอ ซี นะครับแล้วก็ตามด้วยโฟลเดอร์ เอ พี ไอ นะครับอย่างนี้ ต่อมาเราก็เช็คอีกนะครับ อันรองสุดท้ายก็เหมือนกันนะครับ ก็จะเป็นอยู่ในโฟลเดอร์ วอ ซี นะครับแล้ว เอ พี ไอ นะฮะ สุดท้าย นะครับก็ไม่ ไม่มีอะไรนะครับ ก็จะมีอยู่แค่ประมาณนี้นะครับ มันแล้วแต่แต่ละซอสนะครับก็ทับพิมพ์ทับ เอ พี ไอ เนี่ยค้นหาดูแล้วก็ดูที่มันจะมาเขียนตรงนี้นะฮะ ส่วนอันนี้อันนี้นะครับไม่ต้องไปยุ่งนะครับ เช็คตรงนี้ก็พอนะครับ เราก็เช็คดูนะครับถ้าเกิดเราวางไม่ตรงที่นะครับเราก็จะทำให้มันตรงให้ตรงที่ให้ได้ นะครับมาวางตรง ที่ให้มันนะ หรือว่าเราทำการเปลี่ยนก็ได้นะครับแต่แนะนำว่าให้เหมือนเดิมของมันแหละจะได้ไม่ต้องยุ่งยากวุ่นวายมากมายก่ายกอง นะครับทำให้เหมือนของเดิมที่มันได้ตั้งค่าไว้นะครับ ก็วิธีแก้นี้ก็เสร็จนะครับไม่มีอะไรมากนะครับในการแก้ไขปัญหา ตัวเกมนะครับพอแก้ไขอะไรเสร็จวางให้ตรงตามอะไรเสร็จนะครับ ก็ ก็ build นะครับ
สวัสดีครับนะครับ
อ่าพอ build build ตัวนี้เสร็จ
ก็วันนี้พบกับพี่ตูนอีกครั้งหนึ่ง
นะครับพอ build ตัวนี้นะครับ war c เสร็จเราก็มา build ที่ไฟล์ใหญ่นะครับ rs build นะครับ rs build พอ build เสร็จก็ลองเข้าเกมดูนะครับก็น่าจะได้แล้ว นะครับปัญหามีอยู่แค่นี้แหละนะครับ เอ พี ไอ มันไม่เชื่อมต่อกันหรือว่าวาง ผิดอะไรอย่างนี้นะครับวาง บางทีใส่ไม่ได้ build เอ พี ไอ มั่งไม่ได้ทำนู่นทำนี่มั่งนะครับมันก็เลยไม่สามารถจะทำให้เชื่อมต่อ กับ เอ พี ไอ ได้นะครับ พอ เอ พี ไอ ก็จะไปทำการเชื่อมต่อ เอส คิว แอล อีกทีหนึ่งนะครับก็เหมือนดึงข้อมูลจาก เหมือนตัว เอ พี ไอ นี้เป็นตัวเชื่อมต่อนั่นเองนะครับเชื่อมต่อระหว่าง เอ พี ไอ กับ Database นะครับ โอเคก็ไปลอง แก้ไขกันดูนะครับ คือผมจะไม่พยายามจะทำให้นะครับผมพยายามจะบอก หลักการนะครับแล้วก็บอกวิธีการแก้ปัญหา นะครับน้องๆหลายๆคนก็จะให้ผมทีวิวให้ ผมทีวิวให้อย่างเดียวนะครับ คือตัวเองไม่หัดทำเองมั่งนะครับ พอตัวเองทำอะไรไม่ได้นะครับก็จะให้คนอื่นทีวิวให้อย่างเดียว นะครับ ก็มันก็ไม่มีประโยชน์อะไรสำหรับ คือคิดจะให้คนอื่นเปิดให้เนี่ยก็ ผมว่าไม่ต้องเปิดดีกว่านะครับ ผมเคย จ้างคนอื่นเปิดนะครับเสียตังค์ไปหลายพันบาทนะครับแต่สิ่งที่ได้กลับมาก็คือความว่างเปล่านะครับเสียตังค์ไปฟรีๆ สามพัน กว่าบาท ยังไม่รวมค่า ค่าเปิดนะค่าเครื่องเซิร์ฟเวอร์ก็ สามพัน ค่านู่นค่านี่เป็น สี่ห้าพัน นะครับ ประมาณนั้นเสียไปเยอะแยะ นะครับจนมาศึกษาเองนะครับรู้ด้วยตนเองแก้ด้วยตนเอง ก็สามารถทำได้นะครับ พอผมรู้ได้ ไม่เกิดทุกอย่างแต่สามารถเปิดเซิร์ฟได้มีคนเล่นได้นะครับต่างๆนานาลงของอะไรได้ นะฮะ แต่ผมก็ไม่เปิดเพราะว่าผมมีความรู้แล้วเพราะถ้าเกิดเปิดไป ก็ไปสู้กับเซิร์ฟอื่นๆไม่ได้นะครับ เพราะผม รับเปิดดีกว่านะครับ <laughs> รับเปิดได้ตังค์ดีกว่านะฮะ และอีกอย่างคือรับเปิดเนี่ยพอเราได้ตังค์ก่อนนะครับแล้วก็เปิดให้เขานะครับ เราก็ต้องมีความมั่นใจว่าเราทำสามารถทำให้เขาได้นะครับ ก่อนที่ผมรับงานผมก็จะบอกข้อดีข้อเสียของผมไปก่อนนะครับให้กับ คนที่จะจ้างผมนะอย่างเช่นเขาต้องการอย่างนี้ ผมก็จะอธิบายให้ฟังก่อนว่าอย่างนี้อย่างนี้นะผมทำอย่างนี้ได้ทำอย่างนี้ไม่ได้ นะครับให้เขาบางคนเขาก็ฟังปุ๊บเขาก็รับได้ นะครับ ผมก็ทำนะครับเขาก็จ่ายตังค์ก็ทำตามปกติ นะครับบางคนก็หลอกอ๋อแล้วครับโอเคครับเดี๋ยวผมไปหาเจ้าอื่นอะไรอย่างนี้ นะครับผมก็จะบอกด้วยความจริงใจก่อนนะครับ ว่าผมทำอะไรได้ผมทำอะไรไม่ได้นะครับ ก็บางคนอาจจะรับงานอย่างเดียวนะครับแต่ พองานเสียมา ก็จบนะครับทำอะไรไม่ได้นะครับ โอเคนะครับ ก็ฝากไว้แค่นี้ ก็ให้แก้ด้วยตนเองนะครับ ก็มีไกด์ นะครับ ทั้งหมดที่ทำมาภาษาไทยนะครับ ไม่ใช่ภาษารัสเซีย ผมศึกษามาจากภาษารัสเซียนะครับ อย่ามาบอกนู่นอย่ามาบอกนี่บอกผมงก ผมนู่นผมนี่ไม่เห็นแบ่งกันบ้างเลยอะไรอย่างนี้นะครับ คือผมก็ขี้เกียจเหมือนกันนะครับ คือมาไล่แก้ให้พวกน้องๆเนี่ยสิบยี่สิบคนนะครับ ทุกคนแก้นะครับ แก้ต่างๆนานา นะครับ ซึ่งซึ่งที่มัน เป็นปัญหาที่ผมได้สอนไปนะครับ หรืออาจจะไม่ได้สอนก็จริงแต่มัน ถ้าเกิดไปดูคลิปดูอะไร มันก็น่าจะประยุกต์ไปใช้งานได้นะครับ สิ่งที่สอนมาทั้งหมดนี่ก็ น่ะ เป็นสิ่งที่หาดูได้ยากนะครับ นะหาดูได้ยาก ก็เข้าใจผมนิดนึงนะครับ ไม่ใช่จะให้ผมทำให้อย่างเดียวเลยทำนู่นทำนี่อะไรอย่างนี้ นะครับ จะให้ทำให้อย่างเดียวเลยนะฮะ น้องเนี่ยนะฮะ เราก็เปิดให้ดีอย่างดีนะครับ พอเปิดเสร็จ ตัวเองไปทำอะไรก็ไม่รู้นะครับ ผมทำไม่ได้ก็ว่าผมนู่นผมนี่นะครับ ในใจก็คงว่าจะว่าอย่างนั้นแหละนะครับ โอ้ นะครับ โอเคบ่นแค่นี้แล้วกันนะครับ ก็ฝากถึงพวกน้องๆ ใครที่คิดจะเปิดนะครับ ศึกษาด้วยตัวเองดีที่สุด นะครับ คือผมไม่ต้องคิดให้ทุกคนมาต้องมาจ้างผมเปิดนะครับ ผมคิดให้ทุกคน ทำด้วยตนเองนะครับ เรียนรู้ด้วยตนเอง อันไหนผิด อันไหนถูกก็จะรู้ว่า เอ้ย อันนี้มันผิดนะ เราก็ไปปรับปรุง เอ้ย ตรงนี้มันผิดตรงนี้นะ เออ ในอนาคตเผื่อเราไปทำนี้ แล้วมีปัญหาอะไรอีก เราก็จะได้แก้ได้นะครับ ก็จะได้ไม่ต้อง พึ่งพาใคร หรือว่าไป ยืมจมูกคนอื่นมาหายใจนะครับ โอเค ฝากทิ้งท้ายนะครับ คือปัญหาเนี่ย มันมี วิธีแก้เสมอนะครับ แต่ปัญหา บางอย่างเนี่ย เรารู้วิธีแก้มันหรือเปล่านะครับ มันก็อีกอย่างหนึ่ง ถ้าเรารู้เราก็สามารถทำได้ แต่ถ้าเกิดเราไม่รู้ มันก็ไม่สามารถทำอะไรได้ นะครับ